สวัสดีครับ ผมนาย Porpurin จากสส1/1นะครับ เอาละครับ เรามาดูข้อ 3 ต่อกันเลยนะครับ จากโจทย์นะครับ ให้เขียนโปรแกรมแปลงอุณหภูมิจากองศาฟาเรนไฮต์เป็นองศาเซลเซียสนะครับ จากสูตรนี้นะครับ แต่ว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรแปลงจากเซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เขียน flowchart แปลงอุณหภูมิจากฟาเรนไฮต์เป็นเซลเซียสนะครับ นี่ครับ เริ่มต้นนะครับกำหนดค่า f นะครับ จากสูตรนะครับ ผมจะเป็นสูตรแปลงฟาเรนไฮต์เป็นเซลเซียสนะครับ ก็คือใส่องศาฟาเรนไฮต์มานะครับ ก็คือใส่ค่า f นะครับ แล้วก็แสดงผลองศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็สิ้นสุดโปรแกรมนะครับ มาเขียนโปรแกรมกันเลยครับ ตัวแปรผมจะใช้เป็นชนิด double นะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีทศนิยมนะครับ C นะครับ แทนเป็นองศาเซลเซียสนะครับ ส่วน F นะครับ คือองศาฟาเรนไฮต์นะครับ ในที่นี้โจทย์ไม่ได้กำหนดค่า F มาให้นะครับ แค่บอกว่าให้แปลงจากฟาเรนไฮต์เป็นเซลเซียสเฉยๆนะครับ ผมจะใส่เป็น 10 แล้วกันครับ ต่อมาก็ใส่สูตรให้ C นะครับ ที่ผมใส่เป็น 0.5 เพราะมันเป็น double นะครับข้างบนครับ 0.5 หาร 0.9 คูณด้วยองศาฟาเรนไฮต์ลบด้วย 32 นะครับ มาเมื่อเสร็จแล้วก็คำสั่งปริ้นได้เลยครับ นี่ผมจะให้มันบอกอุณหภูมิขององศาฟาเรนไฮต์ก่อนนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ 10 นะครับ แล้วผมจะให้มันแปลงเป็นองศาเซลเซียสตามโจทย์นะครับ เสร็จแล้วก็ลองรันดูเลยนะครับ นี่นะครับ อุณหภูมิองศาฟาเรนไฮต์นะครับก็คือ 10 นะครับ 10 องศานะครับ แปลงเป็นองศาเซลเซียสเท่ากับติดลบ 12.222 องศานะครับ ตามโจทย์ที่บอกนะครับ ให้เขียนโปรแกรมแปลงอุณหภูมิหน่วยองศาฟาเรนไฮต์ให้เป็นเซลเซียสนะครับ นี่นะครับ แปลงหน่วยองศาฟาเรนไฮต์คือ 10 นะครับ ให้เป็นเซลเซียสคือติดลบ 12 นะครับ เราลองมาเช็คความถูกต้องนะครับ จากในเว็บนี้กันครับ เลือก 10 นะครับ ครับ ทำองศาฟาเรนไฮต์ให้เป็นเซลเซียสนะครับ ตามโจทย์ลองติ๊กดูนะครับ แล้วก็จะเป็นนะครับ ติดลบ 12 องศาเซลเซียสนะครับ โอเค ขอจบข้อ 3 แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ